วันนี้ตรงกับที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของตัวเอง วันเกิดของตัวเองแต่ละปีส่วนใหญ่ก็จะ คิดถึงแม่นะ แม่เคนวรสาร ปีนี้แม่เคนวรสารไม่อยู่กับเราแล้ว แม่เคนวรสารเสียชีวิตไปแล้ว เนื่องในวันคล้ายวันเกิดปีนี้ เดี๋ยวจะพา ลูกหลานของแม่เคนมารำลึกถึงแม่เคนอีกครั้งหนึ่ง โดยก็จะเปิด แม่เคนช่วงที่ให้คำกรอนพยากรณ์โลกเอาไว้ ให้ท่านผู้ชมลูกหลานได้ชมกัน
โลกยุคใหม่ไฟมหันต์
เออ
ศาสนาสองพันล่วงมาถึงแล้ว
อืม
คนก็แซวแซวเว้าว่าโลกกะบ่คือเก่าบางพองเจ็บบางพองไข้ตายไว้เกินขนาด โลกประหลาดมันหักมาไม่เรื่อยยาแก้ใส่บ่ทัน อัศจรรย์นอป้าโลกกานับเมื่อเปลี่ยนบ่เคยเห็นกะสังพ่อนอนี่จังแม่นกรรม คันว่าทางฝนสะฟ้าเส้นละท่าบ่คือเก่าคันว่าตกก็หักตกมากล้นจนท่วมทั่วแดนคันว่าแล้งก็หักแล้งกระดอจนว่าแผ่นดินแหง คันว่าหนาวก็หักหนาวผ้าโลต่างหลังหลายล้น คนเฮาผ้ากันสวยสวยไปหมดทุกอย่างภัยพิบัติต่างๆก็เลยบังเกิดขึ้นเป็นเรื่อยสู่วัน มีทางลมไฟน้ำสารที่อ่อนห่อนแหงสิมาเต่งเติมซ้ำทำให้วุ่นวายคนจะตายไปพร้อมหน้าหน้านับบ่ควย ขั้นปีกุนพันแล้วสิแพ้วเกินกลัวหลังไผผู้ยั่งเหลือข้างสิเห็นทางบุญบาป อ้าวแม่นยังบุบาทลืมได้บัดนี้
ลืม
โลกยุคใหม่ไฟมหันต์
เออ
ศาสนาสองพันล่วงมาถึงแล้ว
อืม
คนก็แซวแซวเว้าว่าโลกกะบ่คือเก่าบางพองเจ็บบางพองไข้ตายไว้เกินขนาด โลกประหลาดมันหักมาไม่เรื่อยยาแก้ใส่บ่ทันอัศจรรย์นอป้าโลกกานับเมื่อเปลี่ยนบ่เคยเห็นกะสังพ่อนอนี่จังแม่นกรรม คันว่าทางฝนสะฟ้าเส้นละท่าบ่คือเก่าคันว่าตกก็หักตกมากล้นจนท่วมทั่วแดนคันว่าแล้งก็หักแล้งกระดอจนว่าแผ่นดินแหง คันว่าหนาวก็หักหนาวผ้าโลต่างหลังหลายล้น คนเฮาผ้ากันสวยสวยไปหมดทุกอย่างภัยพิบัติต่างๆก็เลยบังเกิดขึ้นเป็นเรื่อยสู่วัน มีทางลมไฟน้ำสารที่อ่อนห่อนแหงสิมาเต่งเติมซ้ำทำให้วุ่นวายคนจะตายไปพร้อมหน้าหน้านับบ่ควย ขั้นปีกุนพันแล้วสิแพ้วเกินกลัวหลังไผผู้ยั่งเหลือข้างสิเห็นทางบุญบาป อ้าวแม่นยังบุบาดลืมได้บัด
ไม่เป็นไรโยมแม่ลืม นี่คือโยมแม่เคนวรสาร ผู้ให้กำเนิดอาตมา แม่ให้กำเนิดอาตมามาได้หกสิบปีแล้วในปีนี้โยมแม่ ลูกชายโยมแม่อายุหกสิบปีแล้วนะ วันนี้วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมโยมแม่ก็เก้าสิบสองปีไม่รู้ ว่าจะอายุยืนเท่ากับโยมแม่หรือเปล่านะ วันนี้ลูกชาย ครบอายุหกสิบปีแล้วในวันนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันที่ยี่สิบห้า ก็เลยพาลูกหลาน มาลำลึกถึงแม่เคนวรสารอีกครั้งหนึ่งหนึ่งในวันเกิดของตัวเอง ขอให้โยมแม่ไปสู่สุคตินะโยมแม่ เดี๋ยววันเกิดปีนี้จะทำบุญอุทิศให้โยมแม่อยู่เหมือนกัน ส่วนจะน้อยหรือจะมากจะยังไง เดี๋ยวเคยว่ากันเนาะโยมแม่เนาะ